สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่าน ไปดูเขาตัดหมอนทองชุดสุดท้ายกันค่ะ อันนี้จะเป็นดอกเข็มนะคะ เดี๋ยวเราพา แวะชมต้นไม้ที่สวนของเรา ต้นละมุดที่สวนของเราก็มีนะคะ จะออกลูกทั้งปีเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ แม่ไก่ชนนะคะ นี้จะเป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูนะคะ ต้นเล็กๆเอง ลูกกำลังเริ่มโตแล้วค่ะ เหมือนมันจะเอียงๆ เดี๋ยวเราจะหาไม้มาช่วย ค้ำกิ่งจะได้ไม่หักค่ะ เราไปกันต่อเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหมอนทองค่ะ หมอนทองกำลังโตเลย นี่ก็หมอนทองเหมือนกันนะคะ ใบกำลังรัดกำลังงามค่ะ เราจะแวะดูลองกองด้วยนะคะ อันนี้น่าจะสุกเต็มที่แล้วค่ะ แต่เรายังไม่มีเวลามาตัดนะคะ เดี๋ยวไปชิม น่าจะหวานมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็น ต้นข่าค่ะ ข่านี้ก็จะขึ้นง่ายนะคะ อันนี้เราเอามาปลูก ต้นเดียวเนี่ยค่ะ ตอนนี้เป็นกอละ มีต้นมะกรูดด้วยนะคะ ต้นมะกรูดต้นนี้ก็อายุหลายสิบปีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกมะกรูด ไปคั้นน้ำดื่มนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆแล้วค่ะ เราไม่น่าจะหาเขาเจอนะคะ น่าจะไปตัดที่ แปลงอื่นมากกว่าค่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา จะพาแวะชมสวนก็ได้นะคะ มาดูต้นลองกองกันค่ะ อันนี้ก็ ใกล้จะได้ตัดแล้วนะคะ ดูช่อของเขาก่อนค่ะ ยาวมาก เป็นปั้นๆดีเลยค่ะ แบบนี้จะราคาแพงนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ ดูข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราตัดทุเรียนเสร็จเราก็น่าจะได้ตัดลองกองแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ฝนตกแล้ว เราขึ้นบ้านก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวแวะดูอีกสักต้นนะคะ อันนี้ก็ช่อใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นปันๆเลยนะคะ เราก็มาเจอทุเรียนร่วงค่ะ แต่ว่า โดนกระจ้อนป่า หรือที่เราเรียกกันว่ากระถิกนะคะ จัดการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กระจ้อนป่าเนี่ยก็จะเป็นศัตรูตัวร้ายของสวนเราเลยนะคะ เราก็จะป้องกันโดยเอาผ้าสีๆค่ะไปแขวน แต่เหมือนว่าตอนนี้จะใช้ไม่ได้ผลกับเขาแล้วนะคะ ก็ยังมีมาเจาะกินอยู่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาแอบดูแม่ไก่กันนะคะ ตอนนี้เขาก็แอบไข่ไว้3ฟองค่ะ ดูหน้านางก่อนนะคะ หน้าแบบหาเรื่องมากเลยค่ะ ประมาณว่าไข่ข้าใครอย่าแตะ ดูสายตานางนะคะ นี่ก็จะเป็นหมอนทองชุดสุดท้ายของปีนี้นะคะ พอดีเราไปไม่ทันเขาตัดค่ะ เนื่องจากว่าหมอนเหลือไม่เยอะนะคะ เขาก็เลยตัดเสร็จเร็วค่ะ ก็จะเป็น เจอกันอีกทีปีหน้านะคะสำหรับ การตัดทุเรียนหมอนทองไปขายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ